โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กันในเกม World of Warship นะครับทุกคนคือผมจะบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นโคตรมันนะครับแล้วอีกอย่างนะครับคือเล่นฟรีนะครับทุกคน <sighs> ทุกคนครับเชื่อไหมครับว่าเกม World of Warship เนี่ยต้องปิดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าผมมาเล่นซึ่งถ้าผมมาเล่นเนี่ยผมมันโหดไงจะไล่ยิงทุกๆคนในเซิร์ฟเวอร์นี้ทุกคนเนี่ยจะต้องเลิกเล่นเพราะว่าผมโหดใครที่คิดว่าตัวเองเก่ง มายิงกับผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาบอกวิธีการสมัครนะครับซึ่งถ้าใครสมัครตอนนี้นะครับจะได้รับไอเทมแบบฟรีเลยนะครับทุกคนทำตามผมนะครับกดลิงก์สมัครใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับและจากนั้นนะครับมันก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็กดไปเลยเล่นบนฟรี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 อ่ะและจากนั้นเราก็สมัครไปตามนี้เลยนะครับและอีกอย่างนะครับถ้าใครกดจากลิงก์ใต้คลิปมันจะมีโค้ดอยู่นี่นะครับทุกคนก็คือโค้ดบูมนะครับถ้าใครกดจากใต้คลิปนี้จะเจอเลยนะครับทุกคนต้องจากใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ register เลยใครมี Facebook ก็เล่นผ่าน Facebook ใครมีทวิตใครมี Google ก็เล่นตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคน นี่นะครับก็คือเรือของพี่นะพี่บอกตรงนะทุกคนพี่มีเรือตั้งแต่ tier 1ยัน tier 9เลยนะครับทุกคนคือแบบเรือพี่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าพี่เป็นคนโหดไงทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกเล่นเรือนะครับทุกคนถ้าผมเล่นเรือ tier 8 tier 9เนี่ยผมคิดว่ามันจะโกงไปนะคือเรือที่พี่ชอบเล่นที่สุดก็คือเรืออันนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะไม่เล่น tier สูงนะเราเอาเล่นจากฟัก5แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะหาว่าคิงขี้โกงไปนะครับนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่นเรือ tier 5ก่อนนะครับอันนี้คือมีตอร์ปิโดนะโอเคดีเลยมาผมกดเล่นเลย โอ้เขาตื่นเต้นอ่ะผมบอกเลยนะว่าเวลาผมเล่นเกมนี้เหมือนผมไปอยู่ในสงครามจริงๆอ่ะเหมือนผมแบบอยู่ในเรือดำน้ำจริงๆอ่ะเอ้ยไม่ใช่เรือเนี่ยเรือรบอ่ะเรือรบอ่ะทุกคนไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับเกมนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับทุกคนมาครับทุกคนเรามีปืนจากข้างหน้า2ข้างหลัง2นะครับทุกคนซึ่งปืนด้านข้างเราไม่มีนะครับเรือคันนี้นะฮะ โอเคหู มีตอร์ปิโดก็โอเคแล้วผมไม่รีบนะครับผมจะเล่นแบบว่าเล่นฉลาดอ่ะพูดกันตรงๆคือเล่นฉลาดเล่นเหลี่ยมนะครับทุกคนเราจะให้เพื่อนเราไปก่อนนะครับซึ่งคนกากาเอ้ยไม่ใช่คนอ่อนๆก็ต้องไปก่อนอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองยิงเล่นก่อน ไปดู โอ้โหกระสุนโคตรเท่ ไม่มีคนเลยไม่มีเรือเลยไม่มีเรือเลย โอเค เดินหน้าได้เต็มกำลังเดินหน้าเต็มสูตรกัปตันคิง โอเคครับ เรือคันนี้คือมีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับแล้วเราก็เลือด11,900นะครับเลือดถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย โอเค เรายังไม่เจอเรือศัตรูนะครับเพื่อนเราไปขวาเยอะมากกว่าซ้ายงั้นเราเป็นฝั่งโจมตีแบบว่าโอ้ยมันมีคนยิงมาแล้วนู่น วาย ไป ถ้าโดนคือ hole in one คิงฮับเต็มไม่โดน ว่าเราอยู่ข้างหลังด้วยไหมทุกคน มันหลบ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  อุ้ยเกือบผมใช้กระสุนเจาะเกราะแล้วมา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โดน ตั้งโอ้โห ไม่โดนนะกูร้องไปกันแหละใจเย็นอุ้ยผมโดนอันนี้ผมโดนไม่โดนว่ะไอ้นี่จะตายแล้ว ใกล้ๆมันกูยังยิงไม่โดนเลยว่ะแป๊บนึงนะใจเย็นนะคิง ใจเย็นคิง ได้ นี่โดนกูไปดิเรือมันจะแตกเรือมันจะแตก เรือมันแตกแล้วหนึ่งเรือมันแตกแล้วหนึ่งเป็นไงผลงานผมโอ้ยผมเกือบโดน นิดเดียว ปังมาดิวะ เฮ้ยมันเอาแต่ผมไว้เนี่ย มันต้องการกับผมวะ โอ้ไม่โดนผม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 โดน อุ้ยผมต้องเดินหน้าหนีแล้ววะผมต้องหนีแล้ว ผมต้องหนีแล้วผมต้องหนีเต็มรูปแบบแล้วโอเคไอ้นั่นตายแล้วเว้ยทุกคน โอเค โอ้ ไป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 ผมยังไม่ได้ใช้ตอร์ปิโดเลยว่ะ ไป เฮ้ยอันนี้มีโอกาสโดน โดน อู้มันหลบไปเหี้ยได้ มาผมใส่ ผมว่าโดนว่ะเนี่ย ได้มึงหลบกูได้ใช่ไหม เรามีโอกาสชนะสูงนะครับทุกคนโอเค ไม่โดนด่าผมได้เลยไม่โดนด่าไอ้คิงได้ มึงพากูฉุน อุ้ยโดนว่ะนี่กู ตั้งมาดิ ตั้ง ต่อด้วยตอร์ปิโด โอเคมันจะตายแล้วทุกคน ตอร์ปิโดไปแล้วอุ้ย ตั้ง โอเคมันจะตาย ตั้ง โอเคจะตาย ผมก็จะตายเหมือนกันเนี่ยทุกคน ตั้ง เฮ้ยไม่แตกสักทีวะ ตั้งโอเคแตกมาดิ ทุกคนครับเราจะตายแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรมันเหลือสองลำนะครับผมเก็บไปโคตรเยอะทุกคนเค้กเอาแต่ว่าตอนนี้ผมตายแน่ผมบอกเลยคือตอนนี้เราแทงไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเราแทงไม่ได้แล้วเราต้องแบบว่าเล่นแบบหลอยเอานะครับทุกคนไอ้นั่นก็จะตายแล้วจบแล้วเราชนะแล้วทุกคนผมเดินเรือเต็มที่เลยโอเคเรียบร้อยชนะ ไอ้คิงมันโหดก็เงี้ยธรรมดาแหละเป็นไงครับทุกคนโคตรมันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นเรือที่ผมชอบนะครับทุกคนอีกตาหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้รีบโหลดตอนนี้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับมีของรางวัลเนี่ยแจกโคตรเยอะเลยนะครับเฮ้ยเรือลำนี้สวยนะครับทุกคนหรือเราจะเล่นลำนี้เดี๋ยวขอดู นี่มันก่อนโอ้โหป้องกันโคตรต่ำเลยโอเคไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นคราวนี้ไม่เล่นเฮ้ยอันนี้สวยว่ะ เฮ้ยได้อยู่เนี่ยเฮ้ยเล่นลำนี้ปะวะมีเครื่องบินด้วยแต่ไม่เอาอะไม่อยากเล่นเครื่องบินผมเล่นไม่เป็นนะครับเล่นแบบเครื่องบินอะเฮ้ยอันนี้ก็สวยเลยว่ะ เล่นลำไหนดีวะทุกคน มันมีแต่ลำแบบน่าเล่นมากเลยนะครับทุกคน อันนี้ระดับ5เดี๋ยวดูไปเรื่อยก่อน มาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเล่นเรือที่ผมแบบถนัดแล้วนะครับคือแบบไม่มีทางแพ้เลยนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้ถ้าโหลดตอนนี้และสมัครตอนนี้เนี่ยของรางวัลบานนะทุกคนมา ตื่นเต้นแล้วทุกคนอยากเล่นมากเลยเนี่ยโอเค ด่านโอ้ด่านนี้ด่านผมไม่ชอบนะมั้งแต่ไม่เป็นไรพี่ผมพี่ต่อห้าแล้วงานด่านมันมืดอ่ะ เรามีเครื่องบินสอดแนมนะครับแล้วก็พยาบาลเลือดเรา 49,000 ตอนนี้เราเป็นแบบว่า สายแท้งสาย support อะเนาะอันนี้เป็นเรือ tier 5นะครับทุกคนซึ่งไม่ได้โกงอะไรมากนะทุกคนถ้าพี่เล่นเรือ tier 7 tier 8 tier 9ผมจะบอกให้นะไม่มีใครสู้พี่ได้สักคนนะพี่กลัวไงพี่กลัวแบบว่าไอ้พวกทีมเนี้ยมันจะเลิกกันหมดไงโอเคมาเลิกโม้ เดินหน้าเต็มเต็มขุม โอเค ช้ามาก ผมบอกเลยนะว่าเรือผมโคตรช้าเลยช้ามากๆนะครับทุกคนไม่เป็นไร นี่เรือหรือเต่านี่ จริงๆเรือเราไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยซุ่มโจมตียิงให้โดนคือจบ reload นานมากนะครับตัวนี้นะฮะ reload ดิผมบอกเลยว่าผมมือ sniper เก่า ผมจะรอยิงทีเดียวนะ แม่นๆเลยนะคิงดู แม่นๆเลยนะแม่นๆเลยนะแม่นๆเลยนะ เปิ้งมาว่ะ เร็วๆดิเร็วๆเร็วๆ เร็วๆ มา3 2 1ใจเย็นใจเย็นอีกตัวหนึ่ง แม่นๆเลยนะ เออมาว่ะโดนหนึ่งคือเข้าเป้านะครับทุกคน ตอร์ปิโดมา โอเค มาเร็วๆดิเร็วๆ ผมบอกเลยว่าไอ้นี่ตายผมแน่ ผมบอกเลย เตรียมตัว คุณจะวิ่งไปไหนคุณจะวิ่งไปไหน โอ้โหโดนทุกเม็ดตรงตรงตรง มาดิเจ็บแล้วดิเจ็บแล้วดิ ผมโดนลุมนะอย่างเงี้ย ผมเอาตัวนี้ก่อนวันนี้จะตายแล้ว โอเคมึงเอาใครไม่เอาใช่ไหม สะกิดต่อมมาเปล่า อีก9 วิมึงตาย อีก9 วิมึงตายมึงไม่ต้องห่วง9 วิมึงตาย อีก9 วิมึงตาย อีก9 วิมึงตาย มา มึงแย่คององูเห่าหางกันอย่างเงี้ย ฮะไอ้นี่นั่นแหละกูฟกิดกูทำเฮียอะไรเนี่ย อ้าวได้ไอ้นี่นั่นแหละกูเหรอ โอเค โอ้แม่ง reload โคตรนานเลยอะ โอ้โหยิงกูมาเถอะไอ้นั่นตายแล้วนั่นอะตายยังวะ ยังไม่ตาย อ้าวยังไม่ตายอย่างงี้มันก็ซวยอะดิ เตรียมตัวตาย เตรียมตัวตาย เออ เฮ้ยมันยังไม่ตายอีก เฮ้ยผมโดนลุม ตายระเบิด เออมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว โอเค โอเค เหลือ3เราเหลือ5มีโอกาสชนะสูงอยู่โอเค ไม่โดนเลย ไปโจมตีไปโจมตีมัน เรือเรายิงได้แต่ฝั่งซ้ายว่ะแม่งโอ้โคตรช้าเลย มา โดนไปวะ โดนดิ ตั้งมาว่ะเข้าเป้ายังไงก็ชนะตอนนี้ ชนะแล้วทุกคน 100% เหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ล่วงอันนี้ล่วงโอเคเหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอีกลำหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคน โอเคเพิ่มพลังได้เว้ย อ้าวชนะแล้ว ผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกคนเป็นไงครับ ถ้าผมเอาจริงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่มีใครชนะผมได้โอเคนะครับทุกคนก็อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับนี่นะครับทุกคนถ้าใครกดจากลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับมีโค้ดอันนี้คือเฉพาะใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็สมัครได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ